สวัสดีครับ ผมบาสครับ Demonixboy ไม่นานครับ จริงๆ ผมเขียนอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ
สี่ห้าชั่วโมง
ใช่ เพื่อมากด Darkness Parasite เลย นี่ครับ เป็นหัวกะโหลก แล้วเป็นรากไม้เหมือนที่ผมชอบทำไซส์เนี้ยมันคือที่เขียนมามันคือเกินเกิน เอ หก แน่นอน
อ้าว
ใช่แล้วคือซึ่งเราออกแบบมาให้มันมีความละเอียดเพื่อมาสู้กับพี่นิว อ่า
เน้นงานละเอียด
ใช่ พี่นิวแก detail สูงมากไง ซึ่งผมยอมไม่ได้อยู่แล้ว อ่า เนี่ยผมเลยจัด detail มาให้รู้สึกแบบเออมีความสมน้ำสมเนื้อกับพี่นิวหน่อย ใช่เราความละเอียดเข้าสู้แล้วก็ flow มาเล่นกับแก ใช่พี่นิวเก่งเรื่อง flow มาก เรื่องของความคดเคี้ยว เราเลยเอา flow มาแข่งกับแก แล้วก็ความละเอียดของเนื้องาน ชิ้นนี้ผมว่าน่าจะประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ ใช่ไซส์มันไม่ใหญ่มาก รู้สึกเฉยๆก็คือเราอย่าไปเกรงดิหมายถึงว่าเราเจอเสือเราอย่าไปกระตกกระตากเว้ย ใช่เราต้องนั่งนิ่งๆ ใช่เดี๋ยวเสือก็เดินผ่านไป อ่าใช่
อืม
ผมเห็นแล้ว เหมือนงานที่ผ่านมาของพี่นิวเหรอครับ ไม่ต่างกันเลย เหมือน เหมือนงานที่ผ่านมาทั้งหมดเลยธีมเดิมๆ ใช่ ผมร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราจะอ่อนแอไม่ได้ไง เราต้องบอกตัวเองก่อนว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
นิวนะครับ Darkness Parasite ก็เริ่มจากทุกคนแล้วกันเห็นแล้วรู้สึกเออมันดูน่าสนุกดีอะดูกระตือรือร้นกันดี ส่วน เอ หก ก็น่าจะรู้สึกว่า ไม่ถนัดอะจริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยถนัดงานเล็ก แต่ก็ต้อง ต้องทำให้ได้อะประมาณว่าเราก็ต้องไปคิดว่า เราจะโชว์อะไรในชิ้นเล็กๆก็ต้องไป เคาะโจทย์ให้มันแตกแล้วก็ให้ดีที่สุด นานมากชิ้นนี้คือตั้งใจจัดเลยเหมือนประมาณว่าขึ้นโครงไว้หลายชิ้น น่าจะมี ห้าห้าหกชิ้น แล้วก็ชิ้นที่คิดว่าได้อะ ก็ยังไม่ได้ ก็โละแล้วก็เอาอันใหม่ยังรู้สึกว่าดีไม่พอ ทั้งหมดก็น่าจะหกเจ็ดชิ้นเลยอ่ะอืม เข็นจัดเลยอะ final เป็นชิ้นนี้ครับ คือ เราไปตีโจทย์ตรงที่พอมันไม่เป็นชิ้นใหญ่น่าจะเป็นตัว พาราไซต์ตัวที่ แยกออกไปยังไม่เติบโต ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ ยังอาจจะไม่ใช่ลูกก็ได้แต่ว่าร่างยังเล็กอยู่ยังไม่ได้ไป ฝังอยู่ในร่างกายอะไรของใครหรือว่ายังไม่ได้ ขยายส่วนขึ้นอะไรเงี้ย เราก็ตีโจทย์ซึ่งก็มองเป็นเรื่องการสอดคล้องจากธรรมชาติในการเติบโตทางร่างกาย เราก็จะมองว่าอย่างสัตว์ทั่วไปเวลามันจะโตขึ้นเซลล์ที่จะดันร่างกายอ่ะมันต้องก่อกำเนิดยังไงแล้วไปจบยังไงก็พยายามนะมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ ที่ ถูกต้องแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามคือเราพยายามให้มันถูกต้องที่สุดตามหลักธรรมชาติ ประมาณนั้นจริงๆอยากให้เป็นส่วนไหนก็ได้เซอร์ไพรส์เอาอะเหมือนถ้าเป็น gap ได้ก็ยิ่งยิ่งดีเพราะว่าตัวผมก็จะชอบงานที่มันเป็น gap อยู่แล้วให้เราได้ใช้ความคิดว่าเราจะเข้าไป จบงานในพื้นที่ที่มันกีดขวางยังไงเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถ ยืดหดหรือเปลี่ยนทิศทางได้หมดเลยก็ ก็สนุกก็หมายถึงว่า น่าจะทุกส่วน ได้หมดเลยก็พยายามให้มันมากกว่าที่ ที่อืม ที่ไซส์มันเป็นอ่ะหมายถึงไซส์อ่ะมันเล็กอยู่แล้วแต่เราเราจะวาดเหมือนงานใหญ่ไปเลยแล้วก็ทุกส่วนที่มันไปเราไม่อยากให้มันมั่วเลยอ่ะเหมือนอยากให้มันไหลไปตามทิศทางที่รอการส่งไปทางทางอื่นตลอดเวลา ส่วนความแบบ พิเศษตรงการซ้อนเราก็พยายามเอาสมการที่มันเป็นสัดส่วนแต่ละสัดส่วนมาขัดกันในจังหวะที่เหมาะสม แล้วสัดส่วน compose หลักที่มันเป็น ทั้งหมดของผืนงานเราอยากให้มันออกมาแล้วสวยสวยในสัดส่วนนั้นเลย ดังนั้นก็พยายาม มีเรื่องกราบของเส้นที่มันบิดไปอ่ะเราอยากให้มันไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างเดียวมันอาจจะมีการแบนการแบนเสร็จพาราไซต์อาจจะไหลได้ช่วงการบิดของมันอ่ะเราจะต้องทำให้มันรู้สึกว่า มันเป็นวัตถุที่สมมุติว่าเรามองมันไม่ใช่ท่ออย่างเดียวหรือว่า ถ้ายกตัวอย่างก็เหมือนแบบหางจระเข้ที่มีความแบนแต่มีมวลของมันเราก็จะพยายาม คำนวณจุดนี้ตอนมันบิดเลี้ยวกลับอะไรเงี้ยแล้วการส่งต่อไปด้วย พูดแล้วก็งงอยู่เหมือนกัน <laughs> ใครจะเข้าใจบ้างวะ ชิ้นนี้ถ้า น่าจะนานเพราะว่าบวกเป็นบวกกับเป็นงานชิ้นเล็ก ดีเทลเราก็ยังอยากให้มันดูว่ามันยังมีครบอยู่ของมัน ดังนั้นน่ะรูปน่าจะต้องใช้ เข็มไซส์ค่อนข้างเล็ก แต่ ก็พยายามทำให้มันบางทีเราช้าเกินมันก็จะดูว่าเก่งๆไปอีกเราก็จะทำให้มันเข้ามือแหละแต่ว่าด้วยเข็มที่เล็กลง ประมาณนั้น ก็ดีครับเหมือน อยากให้เขาช่วงเนี้ยบาสมันมั่นใจปะเหมือนประมาณว่า งานเขาเริ่มดีมั้ง คือเริ่มเริ่มเข้าข้อเริ่มฝึกแล้วมือเขาเริ่มเร็วขึ้นวาดงานเร็วขึ้น เรารู้สึกว่าเขาเออดูมั่นใจอะ เราก็อยากจะเป็นบทเรียนบางบทเรียนให้เขาอยู่เหมือนกัน เห็นแล้วครับ ถ้ามีก็ผมอยากให้อ่าเราไปดูจุดประสงค์ก่อนว่าสมมุติเราแข่งมันมันต้องการอะไรส่วนผมถามตัวเองอ่ะผมต้องการให้สมมุติเราเจอบาสอะเราอยากให้บาสเก่งขึ้นผมอยากให้ชิ้นเนี้ย เป็นสิ่งที่เขาไปวิเคราะห์ในบางจุดที่เขาอาจจะได้เรียนรู้ว่า ความซับซ้อนหรือความสิ่งที่เราจะบอกอ่ะมันมีอะไรอยู่ในงานนี้ประมาณนั้น